¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah.
Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto.
สวัสดีชาว Garena freefire ทุกคนครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตัวกิจกรรมปิดปากลาวานะครับ หรือว่าหัวใจหุ่นเชิดนะครับช่วงนี้ ก็ที่แรกว่าจะไม่เอาแล้วนะฮะแต่ว่ามันมีมันมีกิจกรรมอะไรอะแป๊บนึงนะ กิจกรรมตัวนี้ทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้นะทุกคน ผมคลิกเข้าไปแล้วมันมาอยู่นี่ แล้วมันลดเหลือร้อยห้านะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะลดแค่ครั้งแรกหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็มีเอ่อสองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดเพชรนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ อืม มันลดแค่ครั้งแรกนะทุกคน โดนตกเขาแล้ว บวกมาสิบห้าโทเค็นครับ บวกมาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดโทเค็นครับ มาดูกันว่าวันนี้มันจะออกเอ่อเป็นหนึ่งร้อยโทเค็นไหมครับ บวกสิบแปดครับ ถ้าออกหนึ่งร้อยโทเค็นมานี่แบบดวงผมใช้หมดเลยนะทุกคน ออกสองซ้ำๆเลยเชโดอะไรเนี่ย ได้ชุดไหนวะ เอาไม่ได้หรอ ไม่ แล้วมันขึ้นภารกิจตรงเนี้ย คืออะไรวะ บั๊กเหรอ บวกสิบสี่ เกลือจัดทุกคน เดี๋ยวนะ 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 แป๊บนึงนะ มันขึ้น มันก็ไม่มีนี่ มันขึ้นภารกิจอะ เหมือนมีชุดเยอะแล้วมันจะขึ้นอะ ไปกันต่อทุกคน ตอนนี้ก็มาร้อยห้าสิบเอ็ดโทเค็นแล้วนะ โอเค บวกยี่สิบ เฮ้ย โทเค็นร้อยออกแล้ว ออกแล้วทุกคนออกแล้ว ก็ได้มาเป็นสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ ชุดนี้ผมน่าจะได้ถูกกว่าหลายๆคนอยู่ ถ้าออกร้อย ร้อยอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ พอดีเลย สามร้อยแปดแล้วทุกคน ยัง ผมคิดว่ามันไม่น่าจะออกชุดเลยนะทุกคน สามร้อยสี่สิบสองครับ ไปกันต่อ โอเค บวกยี่สิบ เป็นสามร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับ ก็เราก็จะได้ชุดตัวนี้มา เท่ากับว่าหมดไป หมดไปเท่าไหร่วะ พันแปดเหรอ ใช่ใช่ เพราะผมมีสองพันแปดเหลืออยู่พันกว่าเพชร สองพันแปดร้อยนะ โอเค แลกเลยทุกคน ฟืบ เปิดไปเลย สวมใส่ ก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวลองแต่งกับชุดอื่นดูนะ ตัวนี้นะ ทำไมทรงมันดูเด๋อๆวะ โอเค
Eyes of the Eagle.
ประมาณนี้นะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สด จดจดโอ้ลิ้นพันกันละ กด ซับสไครบ์ นะครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Eyes of the Eagle.